ดน้ำแข็งนั่นเองล่ะครับ มีความละเอียดมากๆ จนทำให้กินเนี่ยนุ่มกว่าน้ำแข็งใสแบบธรรมดาทั่วๆไป และเคล็ดลับสำคัญของกรานิต้านั้นนะครับ อยู่ที่น้ำผลไม้ครับ หรือว่าน้ำหวานปรุงรสที่ใช้นั่นเอง ที่ต้องมีความหวานน้อยนะครับ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับบิงซูของเกาหลีนั่นเองแหละครับ คุณผู้ชมนะครับชื่นชอบกรานิต้าและชอบกินแบบหวานเย็นแบบนี้หรือเปล่า ยังไงก็พูดคุยกันต่อได้นะครับสำหรับเมนูที่เพิ่งได้รับชมไปในวันนี้ เข้าไปคุยกันต่อได้ครับที่แฟนเพจของเราใน Facebook นะครับนั่นก็คือท่องโลกกว้างไทย พี บี เอส กันได้เลยนะครับ แล้วตอนต่อไปครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมสารคดีชุดนี้กันครับ Mission Galapagos ภารกิจพิชิตกาลาปากอสในตอน Cauldron of Life เตาหลอมสรรพชีวิตกันนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวค่ำมิติใหม่ทั่วไทยกับผมวราวิชิมณีและคุณพรวดีลาธนาดีนะครับ คุณผู้ชมติดตามข่าวค่ำแบบสดๆได้อีกช่องทางหนึ่งผ่าน Facebook Live และ Twitter ของไทย พี บี เอส ครับ องค์การเภสัชส่งร่างสัญญาซื้อโมเดอร์นาให้อัยการสูงสุดแล้ว เอกชนกังวลทำสัญญาช้าถูกตัดหน้า
เพื่อนบ้านเชื่อพ่อตัดสินใจจบชีวิตตามลูกสาวติดเชื้อเสียชีวิตในบ้าน ขณะที่จิตแพทย์เตือนเร่งจัดการความเครียดจากโควิด สิบเก้า
ติดเชื้อใหม่ หกพัน กว่าทำลายสถิติต่อเนื่อง มีบุคลากรทางการแพทย์เสียชีวิต สี่ คน เหลือ สาม จังหวัดยังไม่มีผู้ติดเชื้อ
เจาะปมลึกวิรัชปารีณาขัดแย้ง ขับออกกรุ๊ปไลน์ การบ้านเลขาธรรมนัสเคลียร์ปมวัดพลังสามมิตร
ถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวความพยายามการจัดซื้อวัคซีนโมเดอร์นาของโรงพยาบาลเอกชนมาตลอดทั้งวัน คงจะสับสนนะครับว่าอะไรมันคือความจริงกันแน่ จะสรุปให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งให้คุณผู้ชมตัดสินดูนะครับว่าการทำสัญญามันไปติดที่ตรงไหน ผมเล่าย้อนไปแบบนี้ครับว่าเมื่อวานนี้สมาคมโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาประชุมร่วมกับองค์การเภสัชกรรมครับและไทย พี บี เอส เนี่ยได้รับคำยืนยันจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะครับพูดตรงกันสามคนครับว่าผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมท่านพูดในที่ประชุมครับว่ากำลัง